สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรากำลังจะมา ทานสเต็กโชคชัย
นะนะ
Bone marrow
อร่อยสุดเลยอร่อยมาก
ที่บอกว่า ไขกระดูกวัว ที่ถ้ากินได้ทุกวันอ่ะ จะกลายเป็นคนที่แบบมีคอลลาเจนผลิตใหม่ หน้าใส
ถ้ากินทุกวันถ้าถ้ากินทุกวันก็จะกลายเป็นวัว
ตัวสิตัวใส อะไร คืออะไร อืม
อืมกินกับนี่แล้วเข้ากัน
กินหมดแล้ว
ผักนี่ด้วยผักใน
มันบด
ผักผม
อันนี้คือ roasted premium English cut สองร้อยกรัม อืม คือนุ่มมาก
อืม นุ่มทั้งสองอันแต่เพียงแต่ว่าอร่อยคนละแบบเท่านั้นเอง
อืม เข้าใจความ English ละ
นี่ไงบรอกโคลีหนึ่งอ่ะต้องหัวใหญ่ๆด้วยของชอบเนี่ย
ไม่ต้องห่วง
ของชอบเลย
สองร้อยสามสิบหกกรัมนะครับ แต่ตรงกลางนะครับ
ค่ะ
ขออนุญาตเสิร์ฟกระทะร้อนนะครับ
ขอบคุณค่ะ เดียวใจ
อันนี้เป็นเกรวี่ซอสแต่จิ้มแจ่วทานคู่กับเนื้อนะครับตัวครับ
ขอบคุณค่ะ
ตัวนี้เป็นไข่กระดูกนะครับทานคู่กับเนื้อได้ไหม
กินเข้าไปหน้าเด้ง กินแก้มกับเนื้อเลยนะ
อืมเด้งเลย
เออ อร่อยอ่ะ เนี่ย ข้างเคียงก็จะมีมันบดผักขม แล้วก็ข้าวโพดคลุกเนยนะคะ หอมมาก ดีงาม เข้ากับสเต็ก อืม starter อะไรไม่สนใจแล้วตอนนี้ ขนมปังกับสลัดที่ให้มานั้น
เก็บไว้กิน
<laughs> ไม่สนใจใดๆ
เก็บไว้กินบนห้อง
นะ อร่อยหัวเล็ก
เขาว่า baby carrot
เห็นไหม เอาป้ามันใหญ่แล้วนะเราเล็กกัน
baby carrot คือแครอทที่ มีเบต้าแคโรทีนสูงกว่าแครอทปกติด้วยนะคะ เล็กแบบจิ๋วแต่แจ๋วอะค่ะ การกินเนื้อโปรตีนที่
เพิ่มพลังได้แบบ
ที่ healthy
สุดยอด
เมื่อกี้ที่ทานไปนะคะ ก็คือ Dry Aged New York หมายความว่า
บ่ายสอง เช็คอินบ่ายสอง
เป็นเนื้อที่บ่ม สี่สิบ วัน แล้วก็
เนี่ยบ่ายสองพอดี
พอ พอบ่มบ่มเสร็จ สี่สิบ วันใช่ไหมคะ ก็จะเอามาทำการ
เขาก็รู้อยู่แล้วว่าสองโซน
roasted ให้เราทาน แล้วก็มีนี่ค่ะ บรอกโคลี หัวใหญ่มาก ใหญ่แต่ไม่แข็งนะคะ หั่นออกได้ทันที นุ่ม
เส้นนี่อะไร
บีทรูท
รู้โอเค
มันหมู <laughs> ทีน้อยโหน่งเนี่ยรู้จักที่บีทรูทเนี่ย bone marrow นะคะ bone marrow อืม ได้ยินโต๊ะข้างๆไหมคะ โต๊ะข้างพูดว่านุ่มมากเลยครับ นี่มันเนื้อจากไหนครับ ทำไมมันนุ่มขนาดนี้ อืม มันคือ
อ่า
เอฟ วัน นะคะ อันเนี้ย เนื้อ เอฟ วัน ก็คือเนื้อที่เขาต้องเอาไปทำการ sear ก่อนที่จะแบบ ที่จะ roasted มันก็เลยทำให้นุ่มไปถึงข้างใน แล้วเนื่องจากว่า dry age มาแล้ว สี่สิบ วัน มันก็เข้าเนื้อนุ่มมาอยู่แล้วด้วย นุ่มในนุ่มอะค่ะ
เห็นแล้ว
คือไม่คิดว่าเขาจะแบบเอาไขกระดูกวัวมาให้ด้วยอะ เพราะว่าถ้ามีอันเนี้ยปกติคือหลายพันมากอะ
Oh my God!
นี่ค่ะ นี่ก็คือ
ตอนนั้นเห็นไหม
Dry Age เอฟ วัน New York นะคะ แบบ medium rare rare นิดนึงด้วย กินคู่กับ bone marrow ค่ะ อืม อันเนี้ยเพิ่ม พันสี่ร้อย บาท เท่ากับจานนี้คือถูกมากเลยถึงบอก นี่ได้ dry age ด้วยทั้งชิ้นเลย เนี่ยแต่หนูเอาทั้งก้อนมาแล้วไม่เอาไปเลย อืม
กินไปแล้วเหรอ
อืมอืมกิน
อืม
อร่อย กินคู่กัน มันไม่แข็งเลยป๊า มันนุ่มไปเลย มันเหมือนนึ่งมาแล้วอะ เห็นไหม
อืม นุ่มหวานด้วย
ดูเลยอืม
รสชาติแล้ว
อืม <chuckles> ตอนนี้เราอยู่ในนาทีที่อย่าเสียสละอะไรให้ใคร <chuckles> เราต้องลองชิมหมดเลยทุกตรง คือทุกคนแบบทานกันเร็วมากเลยนะคะ เพราะว่าเราเพิ่งจะกินเนื้อไปสองคำเองนะคะ อันนี้ อันนี้เราชิมไปคำเดียวนะคะ อันนี้คำที่สอง <chuckles> เรางงมาก
เขาบอกว่าความอยู่ก็กินวัวได้ทั้งตัว
ทุกคนคือกินแบบ
กินวัวได้ทั้งตัว
สองร้อยกรัมคือไปหมดแล้วจ้า
นะนี่ไง แครอทจิ๋ว
อืมอืม อืม แล้วคือไม่ต้องใส่ซอสอะไรเลยอ่ะ
อืมครับ
เขาทำมาพอดีมากๆแล้วอ่ะ อืมลืมอยากลองจิ้มซอสอันนั้นของเขาอ่ะ
จิ้มไปแล้วอร่อยดี จิ้มทุกซอสเลย
อืม
อร่อย
ฟินทุกคำ เห็นเขานี้ใช่ไหมคะ
วันเกิดแม่กูมาประเดิมมื้อแรกก็
ฟัง
ฟินเลย ฟินเลย
ฟัง
นี่นี่มันไขมันดีใช่ไหม
ใช่ ไม่อุดตันเส้นเลือด แล้วก็เป็นไขมันที่ร่างกายผลิตเองไม่ได้ จึงต้องกินเข้าไปได้เท่านั้นเขาถึงบอกว่า
มันก็เหมือนไขมันในโอทาโร่อะไรพวกนี้นะ
เออใช่ เหมือนน้ำมันตับปลาอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย
จะบอกว่า อันเนี้ยก็คือดีกว่าแซลมอนสิบเท่าอ่ะเอาเงี้ย
ต้องกินแล้วนะ
เดี๋ยวขอชิมคำนึงนะ <laughs> มันต้อง
ก็ชอบชอบ
สูงขึ้นไป
ชอบชอบสเต็กเนื้อชอบเนื้ออะไรพวกนี้บอกเปิดอย่างเงี้ยแบบ ฟินเลย
อืม ข้าวโพดผัดเนยหนูชอบมาก
เออ อืมหอมอ่ะ
แล้วมันกินกับ Spanish คือเข้ากันมากๆต้องกินด้วยกัน
บอกแล้วมัน
หนูถึงคำแรกที่หนูกินเข้าไปหนูบอกว่า อ๋อ เข้าใจความ
มัน
English cut แล้ว
มันหอมตลบในปากเลยนะตลบอบอวนในปาก
ใช่ ถูกต้อง นี่นะคะ คำใหญ่มาก นี่มี มันบด มีอ่า Spanish แล้วก็ แล้วก็ข้าวโพดอบเนย โปะอยู่บนเนื้อ roasted premium
<laughs>
English cut
ไม่ใหญ่เกินอ่ะ
อืมเราจะต้องแบบลองดูแบบเต็มปากเต็มคำดูบ้างนะคะ <laughs> มันจะไหวไหม <laughs> ไม่ไหวเนาะ ไม่น่าจะไหวเนาะเอาครึ่งหนึ่งแล้วกัน เอาครึ่งหนึ่งแล้วกัน
อืม อืม
อืม
โอ้โหมือนี่ฟินมาก ยิ่งกำลังแบบหิวจัดๆแล้วได้อย่างนี้นะโอ้โหสุด เป๊ะเลย
ต้องถ่ายตอนหมดแล้วด้วย ทุกอย่างเกลี้ยง
อ๋อจะได้แบบ before after <chuckles> ให้เห็นความแตกต่างของมื้อนี้
อร่อยไม่อร่อยดูที่ after
ว่าหมดทุกจานแบบเกลี้ยง ไม่ไม่เหลือ
อืม หนูค้นพบแล้วว่า passion ในตัวหนูอะก็คือตอนกิน ไม่ว่าจะเครียดเรื่องอะไรก็ตามนะ เวลาเราณ moment ที่เรากำลังเอาเข้าปากแล้วเคี้ยวอะมันจะลืมมันจะลืมได้เว้ย มันจะฟินอยู่ตรงในปาก
เข้าใจ
<laughs> มันจะหายเครียดชั่วขณะ อืม อืม นี่นะคะ บอนเมโลก็หมด ทุกอย่างก็หมด